สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ ใครที่มีห้องอาคารชุดนะคะ อย่าลืมไปเสียภาษีสิ่งปลูกสร้างและที่ดินนะคะ เพราะตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไปชำระหลังวันที่ 31 สิงหาคมเมื่อไหร่นะคะ เราจะโดนปรับนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดใคร ค้างชำระนะคะภายในเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชำระภายในเดือนนี้ ก็จะโดนเสียเพิ่มร้อยละ 1 ต่อเดือนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีหนังสือแจ้งเตือนไปแล้วนะคะ แต่ยังอยู่ใน เดือนกันยานะคะ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นไปนะคะ จากร้อยละ 1 เป็นร้อยละ 10เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ได้รับหนังสือแจ้งเตือนแล้วก็ชำระอยู่ภายในกำหนดนะคะ ของหนังสือแจ้งเตือนนะคะ ก็จะโดนปรับร้อยละ 20แล้วถ้าเกิดเกินกำหนดนะคะ ก็จะโดนปรับอีกร้อยละ 40นะคะ แล้วถ้าเกิดพ้นกำหนด 90 วันหลังจากที่ตั้งแต่ได้รับหนังสือแจ้งนะคะ จะโดนยึดและอายัดนะคะ คืออันนี้ลี่ต้องขอบอกว่า เรื่องภาษีคือลี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องนะคะ <laughs> ถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคนไปถามที่เทศบาลจังหวัดที่ตัวเองอยู่นะคะ คือวันนี้ลี่ก็จะมาแชร์นะคะ ที่วันนี้ลี่ก็ไป ทำธุระที่เทศบาลมา แล้วก็ไปเจอนะคะ ว่าเขากำลังรับชำระ เกี่ยวกับเรื่องภาษีสิ่งปลูกสร้างตรงนี้เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วที่บ้านลี่ก็ได้รับเอกสารนะคะ เป็นจดหมายแบบนี้ นะคะ 2 ฉบับนะคะ ก็อ่านแล้วนะคะ ก็คือแบบว่าเขาก็เป็นหนังสือแจ้งข้อมูลรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างใช่ไหม แล้วก็จะมีรายการข้างหลังมานะคะ ก็บอกว่าให้เราตรวจสอบว่ามันถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้องจะต้องแก้ไขอย่างเงี้ย ก็ให้เตรียมเอกสารโฉนดที่ดินทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปแล้วก็ไปแบบ ที่แขวงท่าทราย อันนี้คือลี่อยู่จังหวัดนนทบุรีเนาะก็คือว่าให้ไปทำเรื่องแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็ดูแล้วคือมันถูกต้อง เราก็แบบก็คือคุยกันในบ้านเนาะ ก็บอกว่าเราต้องทำอะไรอะ ทำอะไรต่อ ก็ทุกคนก็บอกก็ไม่ต้องทำอะไร ก็มันถูกต้อง <laughs> ก็แบบว่าไม่ได้แบบไปเสียภาษี ไม่ได้แบบไปศึกษาอะไรเลยนะ จนแบบวันเนี้ยไปแบบว่า ไปเจอไง ก็เลยแบบเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ ก็เลยแบบเฮ้ย อ้าว ต้องเสียภาษีด้วยเหรอ <laughs> คือรู้ว่ามันมีกฎหมายออกมาเนาะ แต่ว่าคือเราก็ยังไม่รู้ว่าต้องไปจ่ายอะไรยังไงเมื่อไหร่เนาะ ก็คือ วันนี้ก็เลยแบบกลับมาจากที่เทศบาล แล้วก็รีบมาอัดคลิปบอกทุกๆคนเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้โดนเสียค่าปรับเนาะ แล้วก็เราก็ทำตัวเป็นประชาชนที่ดีเนาะ เสียภาษีให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็วันนี้ที่รีบแบบรับรู้มานะ เอาที่รู้วันนี้นะ ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่า มีบ้านหลังแรกก็คือเขาจะงดเว้นนะคะ การเสียภาษีตรงนี้นะคะสำหรับบ้านหลังแรกนะคะแต่สำหรับหลังที่2 3 4 5อย่างเงี้ยคือก็ต้องเสีย นะคะแล้วก็ การไปชำระเงินในครั้งนี้นะคะก็คือว่าเขาก็จะลด ค่าภาษีอยู่ลด 90% นะคะอย่างของลี่วันนี้นะคะก็คือว่าเสียไปแค่27 บาทค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นปีหน้านะคะเดือนเมษายนนะคะก็จะเสียเต็มนะคะก็คือ270 บาทค่ะก็ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากที่จะแบบว่า มีบ้านสมมติว่าอย่างลี่อย่างเงี้ยลี่เป็นผู้อาศัยอยู่ที่บ้านจังหวัดนนท์อยู่ที่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีชื่อในคอนโดอยู่อีกที่หนึ่งใช่ป่ะก็คือถ้าเกิดเราไม่อยากเสียภาษีคอนโดหลังเนี้ยคือเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำว่าเราจะต้อง ไปทำ บัตรประชาชนใหม่ <laughs> เปลี่ยนที่อยู่ในบัตรประชาชนนะคะแล้วก็เปลี่ยนที่อยู่นะคะก็คือย้ายบ้านเข้าไปอยู่ในคอนโดอาคารชุดนั้นนะคะก็จะได้ไม่ต้องเสียภาษีนะคะเพราะถือว่าเป็นบ้านหลังแรกนะคะ รีบพูดแล้วเพื่อนๆเข้าใจไหมอ่ะ <laughs> ก็ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศนะคะที่รีบไปชำระเงินในวันนี้กันนะคะ
ตอนนี้ลี่อยู่ที่เทศบาลนครนนทบุรีนะคะ ก็จะมีจุดรับชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอาคารชุดนะคะ เขาก็จะนำโต๊ะเก้าอี้นะคะออกมาตั้ง ตรงบริเวณเนี่ยค่ะโถงตรงนี้นะคะ อยู่ที่อาคาร2นะคะ ตรงที่ทำบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ ก็ลี่ก็เลยเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะมีบัตรคิวนะคะสำหรับตำบลท่าทรายสวนใหญ่ตลาดขวัญนะคะ บางเขนแล้วก็มีบางกระสอนะ ก็ถ้าทุกคนมาแล้วก็เหมือนลี่ค่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ก็เข้ามาถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าให้ลี่นะคะเข้ามาตรวจสอบแล้วก็เช็คนะคะเนี่ยค่ะตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะเคาน์เตอร์ตรงซ้ายมือนี้ค่ะ เมื่อเรา เนี่ยค่ะไม่ได้รับบัตรคิวนะคะ แต่ว่าเข้าไปสอบถามตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เขียนชื่อ ชื่อแล้วก็นามสกุลนะคะเนี่ยค่ะลี่ก็เขียนของพี่น้องในบ้านทั้งหมดนะคะ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยตรวจสอบให้นะคะ เขาก็ออกมาเป็นเนี่ยค่ะเอกสารแบบนี้นะ ก็ จะมีรายละเอียดนะคะว่าเราจะต้องชำระค่าภาษีนะคะเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็น <laughs> ที่ของพี่น้องทั้งหมดนะคะ ก็เอาชื่อมาให้เจ้าหน้าที่เขาทำให้นะคะ เสร็จแล้วลี่ก็ไปรับบัตรคิวนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินไปที่โต๊ะนะคะ เขาจะมีตรงเคาน์เตอร์เขาก็จะมีเขียนไว้อะค่ะว่าตำบลอะไรนะคะ เราก็ไปอยู่ที่ตำบลนั้นของลี่ก็อยู่ตำบลตลาดขวัญนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งรอคิวอยู่นะคะ ก็เจ้าหน้าที่เขาเราก็นำเอกสารตรงที่เราทำเมื่อกี้เนาะมาแล้วก็ มาให้เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาเขียนบิลใบเสร็จให้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีเอกสารคู่มือนะคะ ในการชำระภาษีนะ ก็ลี่ก็นำกลับมาชุดหนึ่ง นะคะ เอามาศึกษาดู
ก็สำหรับใครที่มาไม่ทันหลังวันที่ 31 สิงหานะคะ ก็ให้มาที่สำนักงานการคลังนะคะ ส่วนพัฒนารายได้ตรงนี้นะคะ แต่จะโดนค่าปรับนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ลี่ได้พูดตั้งแต่ตอนเปิดต้นคลิปแล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าค้างชำระภาษีนะคะ จะโดนค่าปรับอัตราร้อยละเท่าไหร่บ้างเนาะ หากว่ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถติดต่อและสอบถามไปได้ที่เบอร์ในรูปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่ทางเทศบาลนี้นะคะ เขาก็จะเปิดให้บริการนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะช่วงเวลา 7 โมงจนถึง1 ทุ่มนะคะ ที่เขาบอกลี่นะคะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็คือ 8 โมงครึ่งจนถึง 4 โมงเย็นนะคะ ก็ให้รีบไปกันนะคะ จะได้ไม่โดนค่าปรับเนอะ เพราะว่ามันเหลือแค่ไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆที่ลี่จะนำมาฝากนะคะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ